สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับ อันนี้ได้มาใหม่นะครับ เข้ามาวันนี้เลยนะครับ เพิ่งแกะออกจากกล่องนะเพื่อนๆนะ นี่เป็นของที่ทาง ที่ผมปิดไปเขาส่งมาให้นะครับ ก็เพิ่งถึงนะครับ เพิ่งถึงวันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาแกะมาแกะดูว่าผม ได้แบบไหนมาบ้างนะเพื่อนๆนะ เออ ว่าผมได้แบบไหนมาบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกซะส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆ เป็นเหรียญที่ระลึกซะส่วนใหญ่ อันนี้ก็โอ้โหแกะมา ติดมาดีมากนะ แน่นมากเลยนะครับ โอ้โห นะครับ เนี่ยครับ ติดมาแบบ โอ้โห เนี่ยคือต้องบอกว่าหมดเทปไปเป็นม้วนเลยหรือเปล่าครับเนี่ยนะครับ เอาออกไปแล้วหนึ่ง นะ ไปต่อ ห่อแบบแพ็คมาดีมากนะครับ ไม่มีทางที่จะหลุดหล่นหายแน่นอนนะครับผม อ่ะ ชั้นที่สองชั้นที่สองครับเพื่อนๆ เอา อ่ะ เป็นยังไง โอ้โห ไม่ได้เช่าเข้ามาหลายวันนะ ไม่มีของเข้ามาหลายวันแล้วนะครับเพื่อนๆ เอาโอ้โห อะไรกันเนี่ย <laughs> ใช่เหรอ นะครับ เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับ ใช่หรือเปล่า นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับ นี่คือเหรียญที่ผมปิดมาล่าสุดเลย โอ้โห อันนี้ อันนี้น่าจะทำเป็นที่ระลึกนะเพื่อนๆ อันนี้น่าจะทำเป็นที่ระลึกแล้วแหละ ไม่ ไม่ใช่เหรียญ ไม่ใช่เหรียญแบบทำ ทำเก๊น่ะ แต่ทำเหมือนทำเป็นที่ระลึกในวาระอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เนี่ยแบบนี้มันเป็นแบบการทำแบบบล็อกกระสาบนะเพื่อนๆ อ่าผมต้องบอกก่อนนะนี่ เป็นวิธีการทำแบบบล็อกกระสาบนี่ ขอบ ขอบด้านข้างนี่จะเหมือนพวกเหรียญแปด แปดเซียน พวกเหรียญแบบ อ่า พวกเหรียญที่ระลึกรัชกาลที่ห้าเกจิปลุกเสกอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยเขาทำออกมาแบบนั้นเลยนะครับ เห็นไหม เออ มันเป็นพิมพ์ใหม่เลย ไม่ได้ ไม่ใช่การถอดพิมพ์ ไม่ใช่การ ถอดบล็อกถอดอะไรนะ เออ นี่ ครับ น่าจะเป็นที่ระลึกของที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้ระบุ ไม่ได้ระบุไว้ว่าเป็นของเกจิท่านไหนนะ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอแบบนี้จะเป็นของหลวงพ่อเกษม แต่ถ้าเป็นหลวงพ่อเกษมเนี่ยเขาก็จะ ระบุไว้บนเหรียญอย่างชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นของหลวงพ่อเกษม และอีกอย่างเวลาพลิกเหรียญเนี่ย ถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกเนี่ย เหรียญเขาจะหันขึ้นทางเดียวกัน คือเป็นพระเศียรตรงนี้ทำเป็นแบบพระเศียรกลับนะครับ แล้วเหรียญนี่มีลักษณะของการปั๊มขยื่นนะเพื่อนๆเห็นไหม เออ ปั๊มขยื่นนะ นี่ ถ้าเป็นเหรียญเก๊นะ ถ้าเป็นเหรียญเก๊บล็อกเก๊เลยนะ มันจะมันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ ผมมองว่าอันนี้เป็นการทำเป็นที่ระลึกแจกแหละนะครับ แต่ไม่รู้ว่าแจกในวาระอะไรนะครับ ดูแบบพิมพ์รัชกาลที่ห้าดินะครับ จะเหมือนแบบพิมพ์ของเหรียญรอห้าของหลวงพ่อเกษมเลยนะครับ หรือของหลวง หลวงปู่หลวง เขาเรียกว่าอะไรหลวงพ่อแพรหลวงพ่อเปิ่นเลยเนี่ยจะทำทรงแบบนี้ แต่เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ระบุอะไรไว้เลยแค่นั้นเองนะครับ เออเฮ้ย แปลกดีนะครับ อันนี้เป็นเหรียญรัชกาลที่ห้านะ แล้วก็อันนี้ทรงผนวดนะครับของรัชกาลที่เก้า แล้วก็อันนี้ที่ผมบอกเป็นเลขสองด้านหลังนี่ผมก็ไม่เคยเห็นนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นรัชกาล รัชกาลที่แปดนะครับ แล้วก็อันนี้เหรียญรูปไข่นะครับ ทรงยาวๆนะครับ ของรัชกาลที่ห้านี้แท้นะครับบล็อกกษาปณ์นะครับ